เอาละฮะและเนื่องจากมีคนอยากให้ผมทำเกี่ยวกับบาร์ตซิมสันหรือคนที่เป็นลูกกันเยอะมาก วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประวัติตัวละครนี้กันครับ เรื่องที่ 1 Bart Simpson หรือบาโทโลมิวโจโจบาร์ตซิมสันชื่อโคตรอ่านยากเลยโว้ย เป็นลูกชายคนโตของโฮเมอร์และมาร์จซิมสันที่มีอายุเพียงแค่ 10 ปีเท่านั้น เขาเป็นนักเรียนประถมที่สปริงฟิลด์ Elementary School ซึ่งเขาเป็นเด็กซนสุดๆ ขวัญใจแฟนๆ The Simpsons ด้วยความกวนและความฉลาดแกมโกงครับ โดยโฮเมอร์และมาร์จได้ตั้งชื่อบาร์ตมาจากชื่อของระบบขนส่งที่มีชื่อว่า Bay Area Rapid Transit เรื่องที่ 2 หนึ่งในวีรกรรมของบาร์ตก็คือ บาร์ตเขาเคยใช้ชื่อปลอมว่าเอลบาโต เขาปลอมเพื่อที่จะพ่นกราฟฟิตี้หรือการวาดภาพด้วยสีไปทั่วเมืองสปริงฟิลด์ครับ แล้วก็เป็นปริศนาที่ครูใหญ่สกินเนอร์อยากจับให้ได้ ซึ่งจนถึงปัจจุบันครูใหญ่ก็ยังไม่เคยจับได้เลยครับ ว่าเป็นฝีมือของบาร์ตเรื่องที่ 3 เขาเป็นเด็กที่มีอาการ ADHD หรือโรคสมาธิสั้นครับ ซึ่งเรื่องนี้จะถูกเปิดเผยในตอน Brother Little Helper ที่ได้เผยว่าบาร์ตเป็นโรคสมาธิสั้นครับทำให้เขาสมาธิสั้นและซนจนเกินควบคุม แต่เมื่อเขาได้กินยาโฟกัสซิน ที่หมอสั่งมาเพื่อรักษาโรคสมาธิสั้น มันทำให้ผลการเรียนของเขาพุ่ง แต่เขากลับกลายเป็นหวาดระแวง ในดาวเทียมกับรังสีของพวกมัน จนไปขับรถถัง แถมยังยิงจนดาวเทียมที่อยู่บนอวกาศตกลงมาเลยครับ สุดท้ายความจริงของดาวเทียมก็เปิดเผยว่า มีการแอบสอดแนมอยู่จริงๆ เอาซะงั้น แต่ตัวเขาก็กลับเป็นปกติในภายหลังครับ อะไรวะเนี่ยเรื่องที่ 4 บาสเป็นนักกีฬาที่เก่งมากๆครับ เขาเก่งทั้งสเก็ตบอร์ด ฮอกกี้ ที่เป็นดาวยิงของทีม Mighty Pigs ใน Lisa on Ice ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ บาสยังมีพรสวรรค์ในกีฬาอย่างเทนนิส และอื่นๆอีกมากมายเลยครับ เรื่องที่ 5 มีอยู่ตอนหนึ่งก็คือ เขาได้ค้นพบดาวหาง และตั้งเป็นชื่อของเขาครับ จากในตอน Bart's Comet ที่เขาได้ค้นพบดาวหาง และก็ได้ตั้งชื่อว่า Bart's Comet โดยบังเอิญ ตอนถูกสั่งเฝ้ากล้องจุลทรรศน์ของคุณครู เขาเลยได้ฉายาคอสโม จากกลุ่มซูเปอร์เฟรนด์จะมีใครทำได้บ้างเลยครับ ตั้งชื่อดาวหางเป็นของตัวเอง จุดนี้จึงเป็นจุดที่ทำให้เราได้รู้ว่าบาร์ตคือเด็กที่มีความใคร่รู้อย่างมากครับ แต่ปัญหาก็คือไอ้ดาวหางเนี้ยมันกำลังพุ่งชนเมืองสปริงฟิลด์ครับ เลยทำให้ทั้งเมืองว้าวุ่นกันไปหมด ก็จะจบลงด้วยดี เรื่องที่ 6 บาร์ตก็เคยมีแฟนเยอะมากครับ เขามีแฟนเก่ามากมาย เช่นเจสสิก้าเลิฟจอย เกรตาวูฟแคสเซิล จีน่าเวเนติ ดาซี่ แมรี่สปาร์คเลอร์ และชอน่าชาวเมอร์ส ส่วนใหญ่จบด้วยการเลิกกันด้วยความรวดเร็วครับ แต่จะมีเพียงตัวละครแค่ตัวเดียวก็คือแมรี่สปาร์คเลอร์ ถึงแม้ว่าสุดท้ายจะเลิกกันในที่สุด แต่แมรี่สปาร์คเลอร์คือคนเดียวที่บาร์ตคบได้ด้วยนานที่สุดครับ เรื่องที่ 7 อีกหนึ่งจุดที่พิสูจน์ได้ว่าบาร์ตเป็นเด็กที่อัจฉริยะมากๆก็คือบาร์ตก็สามารถพูดได้หลายภาษา เช่นฝรั่งเศส และสเปน คือเขาเป็นเด็กที่เรียนรู้เร็วมาก แม้บางครั้งจะลืมไปเมื่อจำเป็น แต่ก็ยังฉลาดมากๆอยู่ดีครับ เรื่องที่ 8 โดยบาร์ตมีตัวตนซูเปอร์ฮีโร่ที่ชื่อว่าบาร์ตแมนที่ปรากฏในตอนที่ Man and a Comic Book ในงาน comic ครับ และอีกหนึ่งชื่อก็คือ ที่ผมเคยพูดไปในตอนโฮเมอร์ครับ นั่นก็คือชื่อคัพเค้กคิดและเขาก็ได้ต่อสู้กับอาชญากรรมในสปริงฟิลด์โดยสเก็ตบอร์ดและหนังสติ๊กอีกด้วยนะ เรื่องที่ 9 บาร์สมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับโฮเมอร์หรือก็คือพ่อของเขาครับ ซึ่งบาร์สกับโฮเมอร์มักจะทะเลาะกัน โดยโฮเมอร์จะชอบบีบคอบาร์สเมื่อโกรธ ความเป็นเด็กแสบและพ่อเลี้ยงที่ดูลูกไม่ได้เรื่อง บางครั้งนานเข้าก็อาจจะมีผิดใจกันบ้างครับ แต่ว่าทั้งคู่รักกันมากๆเลยนะ แถมในตอนที่บาร์สขัดคำสั่งของโฮเมอร์และจะกระโดดหน้าผาสปริงฟิลด์กอร์จโฮเมอร์รีบขับรถไปห้าม และแสดงให้เห็นว่าการสูญเสียคนในครอบครัว มันรู้สึกยังไง ด้วยการพยายามจะกระโดดเองครับ แต่บาร์สก็เปลี่ยนใจและไม่กระโดด ทั้งคู่ถึงกับบอกรักกันออกมา ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงมุมที่รักลูกเหมือนกันนะครับเนี่ย เรื่องที่ 10 บาร์สก็เคยเป็นหัวหน้าแก๊งครับ โดยในตอนที่ชื่อว่า Lemon of Troy ที่บาร์สได้นำทีมเด็กสปริงฟิลด์ไปบุกเชลบีวิลเพื่อเอาต้นเลมอนที่ถูกขโมยไปคืนครับ โคตรปาน เรื่องที่ 11 บาร์สเองก็มีเพื่อนสนิทที่ชื่อว่ามิลเฮาส์โดยมิลเฮาส์แวนเฮาเทนเป็นเพื่อนสนิทของบาร์สมาตั้งแต่เด็กๆแหละครับ เรียกได้ว่าตอนไหนที่บาร์สโผล่มา ก็จะมีมิลเฮาส์มาอยู่ด้วยเสมอ แถมในตอน Bart's Friend Fall in Love ที่บาร์สงอนเมื่อมิลเฮาส์ไปสนใจซาแมนธาสแตนคีมากกว่าจะสนใจเขา เขาก็เลยไปแยกทั้งคู่ออกจากกัน ด้วยการไปฟ้องพ่อของเธอ ว่าพวกเขาแอบจูจีกัน จนทำให้ซาแมนธาถูกพ่อส่งไปเรียนโรงเรียนหญิงล้วนครับ นี่มันเด็กห่วงเพื่อนนี่หว่า เรื่องที่ 12 บาร์สเคยถูกจอร์จบุชตีด้วยครับ แถมยังเกิดศึกใหญ่ขึ้นอีกด้วยนะ ในตอนที่ชื่อว่า Two Bad Neighbors บาร์สได้ไปแกล้งจอร์จ H.W. Bush จนถูกตีคืนครับ แต่กลายเป็นว่าพอโฮเมอร์รู้ ก็ไปเปิดศึกแกล้งกลับจนสุดท้ายบุชก็ยอมแพ้และย้ายออกจากสปริงฟิลด์อะไรวะเนี่ยดูตัวเองไปแกล้งเขาก่อนแท้ๆเรื่องที่ 13 บาร์สก็มีคำเด็ดเพียบเลยครับ ด้วยคำดังๆของบาร์สก็จะมี Eat my shorts Ay caramba Don't have a cow man และ I'm Bart Simpson Who the hell are you ซึ่งคำเหล่านี้กลายเป็นสโลแกนบนเสื้อยืดยุคแรกๆ ของ The Simpsons ด้วยนะ เรื่องที่ 14 บาร์สเคยถูกขังในบ่อน้ำครับ และเหตุมันเกิดขึ้นจากการที่นึกอะไรแผลงๆ จากในเรดิโอบาร์ที่บาร์แกล้งเป็นเด็กชื่อทิมมี่โอทูเอลโดยการติดอยู่ในบ่อน้ำเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่เมื่อถูกจับได้ เขาก็ตกลงไปในบ่อจริงๆ สุดท้ายเรียกได้ว่าสร้างความปั่นป่วนให้กับทุกคนในเมืองมากๆเลยครับ เรื่องที่ 15 เขาเคยต่อสู้กับเนลสัน เนลสันมอนส์เป็นศัตรูของบาร์สในตอนแรก ใน Bart the General ที่บาร์สร่วมทีมเด็กต่อสู้จนชนะ แต่ต่อมาทั้งคู่ก็ได้เป็นเพื่อนกันใน The Hall Hot Couple จนสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็กลับมาทะเลาะกันอีกครั้งครับ เรื่องที่ 16 และอีกหนึ่งวีรกรรมที่เรียกได้ว่าบาร์สเป็นเด็กแสบตั้งแต่เกิดเลยก็คือ ในตอน I Marry Marge เขาโชว์ก้นหมอฮิบเบิร์ตระหว่างอัลตราซาวด์และหลังคลอดแค่ 10 นาที เขาก็จุดไฟเผาเนคไทของโฮเมอร์เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ เรื่องที่ 17 บาร์สเคยเกลียดลิซ่าตอนเด็กครับ ในตอน Lisa First Word บาร์สรู้สึกอิจฉาลิซ่าที่มักจะได้ความสนใจจากพ่อแม่มากกว่า มันเลยทำให้เขาพยายามดึงดูดความสนใจด้วยการซนและเกือบจะหนีออกจากบ้าน แต่พอลิซ่าพูดคำแรกว่าบาร์สเขาก็รู้ว่าเธอรักเขา เลยตัดสินใจอยู่ต่อ หลังจากนั้นก็คอยปกป้องเธอจากอันตรายครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งก็อาจจะตีกันบ้างตามภาษาพี่น้อง แต่ก็ยังถือว่าเป็นพี่ชายที่อบอุ่นมากจริงๆครับ เรื่องที่ 18 และเนื่องจากบาร์สเกิดเมื่อวันที่ 1 เมษายน ซึ่งมันก็คือวัน April Fool นี่ก็เลยทำให้เขามีนิสัยชอบแกล้ง ชอบหลอกคนอื่นก็เป็นได้ครับ เรื่องที่ 19 บาร์สก็เคยก่ออาชญากรรมมาเยอะนะครับ โดยเขาจะมีประวัติอาชญากรรมเช่น ขโมยของในตอน Marge Be Not Proud ที่ไปขโมยวิดีโอเกม ทำลายทรัพย์สิน อย่างการไปตัดหัวรูปปั้นเจอบาไดอาสปริงฟิลด์ในตอน The Telltale Head และที่เขาร่วมแอบขายเครื่องดื่มมึนเมาร่วมกับพ่อของเขา ตอนมันผิดกฎหมายครับ ก็หมดไปแล้วนะครับกับเรื่องของบาร์สเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ส่วนใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ